การแก้บนที่จำไม่ได้ด้วยวิธีทำบุญ เพราะบุญเป็นความสุขและเป็นพลังงานที่สะอาดบริสุทธิ์สูงมากที่สุด โดยนำบุญที่เราทำนี้อุทิศให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือดวงจิตวิญญาณต่างๆที่เราเคยไปล่วงเกินท่านไว้เพื่อขอขมาลาโทษ การทำบุญ เช่น ใส่บาตรทำบุญสังฆทาน ทำทานกับผู้ยากไร้ หรือสถานศึกษา หรือบริจาคสิ่งของต่างๆ ช่วยเหลือผู้อื่น ทำบุญให้ทานอะไรก็ได้ โดยมีศรัทธาด้วยใจจริง แล้วอุทิศบุญกุศลส่งแผ่ไปให้ ครูบาอาจารย์ท่านยังแนะนำอีกว่า การแก้บนที่จำไม่ได้ วิธีสำคัญมากที่สุดคือ ต้องบวชรักษา ถือศีลแปด อย่างน้อย สามถึงเจ็ด วัน โดยรักษาศีล ปฏิบัติธรรม หมั่นสวดมนต์ไหว้พระ ฝึกสตินั่งสมาธิ ตั้งจิตใจให้สงบนิ่ง แล้วแผ่เมตตา คือแก้ด้วยวิธีปฏิบัติบูชา เป็นวิธีที่ดีที่สุด และวันสุดท้ายที่รักษาศีลแปดแล้ว โดยให้จัดเครื่องบวงสรวง จัดหาของแก้บนต่างๆ มีอาหารข้าวหวาน ผลไม้ และน้ำ วางบนโต๊ะที่ปูด้วยผ้าขาว วางไว้กลางแจ้ง โดยมีธูป สิบหก ดอก ปักบนอาหารของแก้บนนี้ โดยมีคำกล่าว ดังต่อไปนี้ ข้าพเจ้าเคยบนบานไว้ทั้งที่จำได้หรือจำไม่ได้ก็ตาม วันนี้ข้าพเจ้าจึงขออัญเชิญ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาเป็นประธานและสักขีพยาน โดยขออัญเชิญ พรหมทุกชั้นฟ้า เทวดา เทพเทวา รวมทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย เจ้าที่ เจ้าทาง เจ้าป่า เจ้าเขาทั้งหลาย และเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายของข้าพเจ้า ขอเชิญโปรดมารับเครื่องสักการะ เครื่องของแก้บนเหล่านี้ที่ข้าพเจ้าจัดมาถวายให้ในวันนี้ด้วยเถิด เพื่อขอให้การบนบานที่ผ่านมาของข้าพเจ้า ทั้งที่จำได้หรือจำไม่ได้ก็ตาม ทั้งที่สมหวังหรือไม่ก็ตาม การบนบานจงอย่าติดค้างต่อกัน ไม่เป็นเวรไม่เป็นกรรมต่อกันไปอีกเลย จงจบกันเรียบร้อยด้วยดี ตั้งแต่บัดนี้ด้วยเถิด และขอให้ท่านทั้งหลายได้รับบุญกุศลทั้งหลายของข้าพเจ้าด้วย และโปรดอโหสิกรรมทุกอย่างให้แก่ข้าพเจ้าด้วย เพื่อขอให้ชีวิตของข้าพเจ้าต่อไปนี้พบความสุข ความเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไป ทั้งเรื่องการงานและการเงินด้วยเถิด สาธุ สาธุ สาธุ
ส่งต่อแชร์ให้กับเพื่อนๆคนที่รักและห่วงใยด้วยนะคะ เพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้